นี่คือโจทย์ใหญ่ของเราในรอบนี้พี่กล้องตัวท็อปจาก Fujifilm X-H2s
ผมสายลุยนะ พี่บีมไหวหรือเปล่า
ถ้าพี่ลุยผมก็ลุยครับ Flagship X Series Camera เป็นท็อปสุดของ Line APS-C มันต้องเป็น Documentary กึ่งรีวิวที่เป็นการรีวิวด้วยการใช้งานจริง ผมมองว่านี่คือคอนเซปต์ของวิดีโอตัวนี้ที่จะออกมาแล้วคนดูจะซึมซับมันได้ดีที่สุดด้วยโจทย์เนี่ยเขาต้องการทั้งงานวิดีโอและงานภาพนิ่ง ดังนั้นพี่กิ๊กออกไป test ถ่าย ผมจะ follow พี่กิ๊ก ด้วยโฟกัสตัวใหม่ของ Fuji ในระหว่างที่พี่ touch track อย่างอื่น ผมจิ้มแค่หน้าจอมันก็ track ตามพี่มาด้วยตลอดเวลา ลองไปถ่ายมวยไหมพี่
เรื่องกีฬาก็น่าสน
action
มวยไทยนะ
งั้นเข้าไปในสนามมวยกัน สิ่งที่ผมจะได้ทดสอบกับตัวนี้ก็คือวิดีโอ slow motion มันถ่าย 4K ได้ 100 frame per sec ถ้าเป็นเปลี่ยนเป็น Full HD มันได้ 240 frame per second ของวิดีโอ ในสนามมวยมันน่าจะตอบโจทย์ได้
ซึ่งก็คงจะได้ action ของการต่อยมวย เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า
ใช่พี่ เรื่องของ 422 10 บิต 422 LT proxy ปกติแล้วถ้าเราต้องการ ProRes เราต้องมีมอนิเตอร์เอามาติดข้างนอก
อืม
อันนี้คือสามารถ record ได้ในตัวกล้องเลย
อืม
ถ้าในงานมืออาชีพคือผมเอามาปุ๊บแล้วเอามา process ทำงานได้เลย ปกติมันจะมี F-Log อยู่แล้ว แต่อันนี้มันเป็นรุ่น 2 ที่มี Dynamic Range มากขึ้นกว่าเดิมอีกพี่ อย่างงานวิดีโอเราก็ไปปรับสีมากขึ้น เพราะอย่างผมไปถ่ายพี่รอบนี้เจอหลาย ๆ ที่เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดมันก็ควบคุมไม่ได้ เราก็จะได้ไปปรับได้สบาย
อืม อืม
อันนี้คือกล้องฟูจิออกมาสำหรับ support งานมืออาชีพได้จริง ๆ จัง ๆ เลย แล้วก็รุ่นนี้มันมี HDMI ใหญ่ ในวิดีโอเนี่ยเราต้องเสียบมอนิเตอร์ตลอด พอมันเป็นพอร์ตใหญ่แล้วมันทำให้ทำงานง่าย ใส่การ์ดได้
อ๋อ
2 อันอีก
หนึ่งช่องเนี่ยเป็น CF Express แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็น SD card
งานวิดีโอจริงๆมันใช้ความเร็วในการ process ค่อนข้างสูง ยิ่งคุณใช้ไฟล์ขนาดใหญ่ๆ
อืม
มากๆ
อืม
พี่อาจจะชอบในการใช้ช่องมองภาพ ถ้าวิดีโอเนี่ยผมจะใช้จอแทบจะ 100% ดังนั้นเวลาผมจะเล่น
ครับ
angle ต่างๆ มันสามารถ flip ได้ในทุกๆ องศา เพราะวิดีโอส่วนมากเราก็มองจากจอมอนิเตอร์
ผมรู้สึกชอบใจดีไซน์ของ XH2S
สำหรับผมนะที่ผมเคยใช้มาผมว่าอันนี้งานประกอบดี มันไม่ใช่เรื่องของการออกแบบเดียวพี่ feeling ของภาพค่อนข้างมีเอกลักษณ์ที่ทำให้คนนิยมใช้กล้องฟูจิด้วยผมเป็น director ของวิดีโอนะพี่ภาพที่ผมคิดมันคงไม่ใช่รีวิวที่พี่มานั่งเล่าให้ฟังว่ากล้องนี้มันทำอะไรได้บ้าง แต่ผมอยากได้ประสบการณ์ของพี่กิ๊กทดสอบพวกนี้มาจนพรุนและเอาภาพออกมา ส่วนคนซื้อก็วิเคราะห์วิจารณ์เองว่าเนี่ยคุณภาพที่เขาได้เนี่ยเขาสนใจจะซื้อกล้องตัวนี้หรือเปล่า
กล้องรุ่นนี้ไม่ได้ทำออกมาเพื่อคนที่อยู่ในป่าอย่างเดียว ไม่ได้ผลิตออกมาเพื่อคนที่จะอยู่ในเมืองอย่างเดียว กล้องรุ่นนี้ก็ตามคุณไปได้ทุกที่นั่นแหละ นี่ก็คือ XH2S ที่จะถูกถ่ายทอดโดย XH2S
ที่มาจากคนที่ผลิตภาพนิ่งจริงๆและคนที่ผลิตวิดีโอจริงๆด้วย นี่คือ wording เลยที่พี่พยายามคิดแต่คิดไม่ออก
โอเคพี่กิ๊ก 5 4 3 action เลยครับ
fujifilm รอบนี้เขาบ้าพลังมากเลย กล้องที่ถ่ายได้รัวเร็วๆแล้วมันเหมือนปืนกล 40 เฟรมต่อวินาที นี่แหละเร็วสุด และก็เหมือนปืนกลมากที่สุดแล้ว Fujifilm X-H2s เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แค่เอาเรื่องสเปคมาพูดกันนะ เท่าที่ผมไปเก็บภาพมาทุกวันทุกวันออกไปยิงทุกวันทุกวันทุกวันซ้ำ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 ทำให้สิ่งที่กำลังจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันมาจากประสบการณ์จริง ไม่ใช่แค่การเอาสเปคมานั่งพูดให้ฟัง เรื่องของ body เหรอ ไปกับคุณได้ทุกสภาวะการนั่นแหละ คุณไปถึงไหน มันก็ไปถึงนั่นเหมือนกัน อึด ทน แกร่ง เมื่อก่อนผมรู้สึกเฉยๆกับ APS-C แต่คุณภาพของไฟล์ภาพที่ได้จากตัวนี้มันทำให้มุมมองผมเปลี่ยนไปเลยอะคุณภาพเซ็นเซอร์รับภาพตัวใหม่เนี่ยที่เป็น stack CMOS ประสิทธิภาพและความรวดเร็วส่งผลถึงคุณภาพของภาพกล้องรุ่นนี้แม้ว่าใช้ ISO สูงๆ คุณภาพของภาพก็ยังดีอยู่เลย เขาบอกว่า rolling shutter ยังพอมีนะ แต่สำหรับความรู้สึกของผมแล้วมันหายไปแล้ว เลิกพูดเรื่องนี้กันได้เลย ขาตั้งกล้องอะเหรอ คุณจะไม่ได้เห็นขาตั้งกล้องในคลิปวิดีโอนี้หรอก เพราะกล้องรุ่นนี้กันสั่นได้ตั้ง 7 stop ลดภาระเรื่องขาตั้งกล้องไปได้เยอะมาก 40 เฟรมต่อวินาทีเนี่ยมันสร้างโอกาสที่ดีให้กับภาพจังหวะยากๆได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะ เหมือนจังหวะในชีวิตนี้แค่กระพริบตาก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้แล้ว คุณคงไม่อยากจะพลาดโอกาสนั้นหรอก XH2s อาจจะทำให้คุณได้ภาพที่คุณไม่เคยถ่ายได้ในชีวิตนี้เลยทีเดียว ด้วยความเร็วประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณคิดว่าคุณจะต้องใช้กล้องประเภทไหนที่จะถ่ายภาพและเห็นลูกปืนพุ่งออกจากลำกล้องปืนได้ speed shutter ความเร็วสูงสุด 1/32,000 วินาที ตอนนี้คุณนึกไม่ออกแล้วว่าคุณจะเอาไปถ่ายอะไร แต่เชื่อเถอะว่าวันหนึ่งคุณจะได้ใช้มันแน่ ผมเล่าเรื่อง auto focus ให้ฟัง XH2s เขาใส่ระบบ tracking มา อย่างเช่น จับดวงตาของมนุษย์ซึ่งมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาที่ยากสำหรับการจับโฟกัส ซึ่งอันนี้ก็ไปเจอมาแล้ว แล้วก็เรื่องของนกทั้งที่อยู่กับที่และนกที่บินอยู่กลางอากาศ เพิ่มมาแล้วอาจจะไม่คุ้นเคยกับเราการติดตามวัตถุแบบเครื่องบินรถไฟรถยนต์อะไรต่างๆเหล่านี้จะทำให้ชีวิตการถ่ายภาพของคุณง่ายขึ้นและก็แม่นยำมากขึ้น ถ้าคุณอยากจะลอง Creative Idea Fujifilm เขามีเอกลักษณ์ในเรื่องนี้อยู่แล้ว Film Simulation ถ่ายปุ๊บจบปั๊บส่งไปใช้งานจากกล้องได้เลย เรื่องของสเปควิดีโอเนี่ยหายห่วงเลยเพราะว่าเขาจัดเต็มและอัดแน่น รอบนี้ผมมากับ Misterbeam ซึ่งเป็นผู้ที่ช่ำชองในเรื่องของงานวิดีโออยู่แล้ว คุณก็จะเห็นคุณภาพของงานวิดีโอจากคลิปนี้แหละ เพราะรอบนี้ถ่ายทำด้วย Fujifilm X-H2s ตลอดทั้งคลิปเลย นอกจากเรื่องของสมรรถนะเรื่องของการออกแบบเนี่ยเป็นอะไรที่ผมทึ่งมากนะ เคยเห็นไหมกล้องที่ใส่แบตเตอรี่คลิปเข้าไปแล้วมีแบตใช้งานพร้อมกัน 3 ก้อน ผมว่าคุณตัดสินใจไม่ผิดหรอกนะ ถ้าจะเลือกกล้องรุ่นนี้เพราะว่ามันครบรอบด้านและก็ดีที่สุดเท่าที่กล้อง APS-C ตัวหนึ่งจะมีได้เลยทีเดียว